สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับในรายการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พอดีเมื่อวานนี้ไปทำคลิปพะเนียดนะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ผมมีไม้นะครับ แก่นขามนะครับซึ่งเป็นพะเนียด สองชานนะครับที่ผู้กองนั้นได้ทำไว้ให้นะครับผม ก็เลยว่าจะเอาออกมาใช้ซะหน่อยนะครับแต่สั้นจริงๆครับพะเนียด อันเนี้ยนะครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบเซนนี่นะครับผม ไม่ถึงเมตรนะครับเนี่ยพะเนียดนี้ไม่ถึงเมตรนะครับ สั้นจริงๆครับ <laughs> นะว่าจะเอามาใช้นะครับผม แล้วก็ วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะครับเซียนใหญ่เราก็คือ เห็นแกใช้พะเนียดนี้มันมันพังแล้วครับพะเนียดสองชานนะครับผม ดามแล้วดามอีกก็ไม่รู้ว่าจะยังไง นะครับก็ มีพะเนียดนะครับที่ผมที่แรกว่าจะใช้นะครับพี่น้องครับว่าจะเอาไว้ ใส่นกฝึกตัวใหม่นะครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็เลย อ่ะยังไงก็เอาไปให้แกแล้วกัน นะครับ แต่ก็จะไปแกล้งเหมือนเดิมนะพี่น้องครับ ก็จะ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอไปดูนะครับที่บ้าน พ่อบัตรครับผมไปกันครับพี่น้องครับ มาถึงบ้าน เซียนใหญ่แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหน <laughs> ของบ้าน นะครับ นะครับโอ้พะเนียดมา ใส่หน่อยนะครับผม เปลี่ยน เห็นเดินแวบๆอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ของแก นะครับใช้แบบ ทนทรหดทายาท <laughs> มาดูหน่อยว่าสภาพเป็นยังไงนะตอนนี้ นะครับโอ้ ครับดูครับโอ้โห พะเนียดน้อยหอยสังนะครับ <laughs> โอ้อ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้แกมา ใส่นะครับเหล็กให้แล้วกันนะครับผม เหมือนกันเอ้า โอ้ครับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพ่อจะเอามาเอาแน่นะเอามาซ่อมให้หน่อยนี่
เอามาสั่ง เอาว่าเอตาเจ้าเปลี่ยนว่ามีเปลี่ยนใส่ห่างมาแล้ว
อ่า เอาพะเนียดมาซ่อมนะครับผม อ่า โอ้ ให้แกทำใส่น็อตให้นะครับ นี่แหละ มีมีมีน็อตไหมล่ะพ่อบัตร
กำลังหาอยู่
อ่า มาใส่ให้หน่อยนะครับผม นกใหม่จะออกสองตัวพอดีพ่อบัตรก็จะให้อยู่คนละ พะเนียดนะครับพอดีนะ อันนี้นี่ ห้องรับอะไรนี่ ฮะ
ห้องรับรอง
<laughs> ฮะ
ห้องรับรอง
ห้องรับอ่า นั่นเหรอ
อืม
คลังอาวุธของปูตินเหรอ
ของอาวุธ
โอ้ ดูครับเปิดกุนะครับอาวุธนะ สินค้า เอาดีนะพ่ออ่า โอ้หาอยู่ทุกที่ มันมีไปทั่วใช่ไหมพ่อบัตร
อืม
เป็นไงต่อนกช่วงนี้พ่อบัตร
ยากอยู่
ฮะ
ยากอยู่
ได้กำขาหรือยังนี่
ยังเลย
โอ้ยังไม่ได้กำขาเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ยังช่วงนี้ยังกำแต่ขาขาขา
ฮะ กำแต่ขาตัวเอง
ขาตัวเอง ขาอย่างอื่น
เออเลยขาอะไรขาหนู
ขาหนู
อืม ครับ
ขาหนูปากแดง
<laughs> โอ้ มันใช่ไหมล่ะพ่อ
หยาบหยาบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ฮะ อันเดียวกันหรือเปล่า ฮะ เอามาวัดดูก่อนอืม เฮ้ยถ้ามีเครื่องนี่ทำเองแล้วนี่ <laughs> เอามาวัดดูนะครับ อืมโอ้พอดีพอดีพอดี นะครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาแม่นแม่นแม่นโอ้สมกับเป็นช่างอยู่นะครับผม อ่า เอาเข้ายาก่อน
เข้ายาก่อนเข้ายาก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ายาก่อนเข้ายาก่อน
ช่วงนี้ สรุปแล้วยังไม่ได้กำขาสักตัวเลยพ่อบัตรใช่ไหม
ยังยังยังกำแต่ขานก
โอ้โห
นกไอ้กระเบา
เอากระบอกเข้า
อืม
โอ้ย
ไอ้กระเบา
มันยังไม่คึกอีกใช่ไหมพ่อ
กำ กำลังจะคึก
กำลังจะคึก
อืม
รู้สึกว่า แต่ละปีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะพ่อบัตรเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้มันพัฒนาไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตอนในโลกนี้
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ย
มันได้นกแล้วนะช่วงนี้นะ
หาง่าย อืม
ได้เยอะแล้วนะ
เล่นเล่นเล่นจน เอาจนขี้เกียจเอาแล้ว
อ่า คิดดูว่าพ่อบัตรไปต่อมานี่ก็คือได้ตั้งแต่ตัวที่เป็นนกเด็กที่ไปตัวที่มันในปีกหักนะใช่ไหมพ่อบัตรใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ตั้ง
จากนั้นมายังไม่ได้กำขาอีกเลย
ไม่สรุด
โอ้โห
วันนั้นไปใส่ก็ได้ได้แต่ขนมา
อืม ครับผมครับผมโอ้ นะครับ โอ้อะไรนี่
ใครใคร
อะไรนี่ <laughs> ว่าฤาษีเหรอ
ไอ้ ฤาษี
<laughs> เออ
ไอ้เต้า
เออเอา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 โอเคนี่แหละของจริง
เอาไปใส่
นะครับในละเหล็กเหล็กที่เป็นเหล็กแป้นติดกับพะเนียดื
อ มเดี๋ยวก็เจอแล้ว
มีไหม เดี๋ยวก็เจอ <laughs> เออครับพี่น้อง เออ
หาแปลมาแล้วก็เจอจะแบบไหนมีเพียบ
เออมันก็อยู่แถวนี้เนาะเออ
มันหาต้องเรียกมันต้องเรียกหา
ถ้าไม่มีก็ เอาอันนี้ทำตัดใส่เลยนี่
อืมได้หมดทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวก็หา
<laughs> หนักกว่าพะเนียดอีกนะครับอันนี้ <laughs>
เดี๋ยวก็เจอ
โอ้ครับนี่แหละหาเอาตามนี้แหละพี่น้องครับ เอาช่างใหญ่เรา โอ้ เอาเหล็กอะไรเราพ่อเนี่ย เหล็กเสาอากาศเหรอ โอ้ อื
ยูทูบ
ฮะ เอาแบบนี้เนาะ <laughs> แบบเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ แบ่งครึ่งอีกใช่ไหมพ่อบัตรนี่หรือยังไง
เดี๋ยวดูก่อน
อ่าต้องแบ่งนะใหญ่มันอันนั้นอันเล็กนะครับ นะครับเมื่อกี้นะครับผม วัดความยาวนะครับ ทะเนียด ทางไม้แก่นขามนี้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ๋ออยู่ที่เก้าสิบเจ็ด นะครับโอ้มือเดียววัดยากครับ อันนี้เก้าสิบเจ็ดนะถือว่าสั้นจริงๆนะครับสั้นจริงๆนะครับไม้มันมีเท่านี้นะครับก็เลยได้ ให้พ่อกองทำให้ประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับเป็นของช่างวัน ช่างวันนี้ร้อย อ่า ร้อยสิบห้าเซนนะครับผม อันนี้ยาวยาวนะครับ ร้อยสิบห้าเซน ยาวมากนะครับ ของผมนี่จะลองมาเล่นสั้นๆดูพี่น้องครับ อาจจะกินยากแล้วครับนกถ้าสั้นเกินก็จะกินยากนิดนึง นะครับผมมาดูนกเซียนใหญ่นะครับเซียนใหญ่เราตอนนี้โอ้ หางมีแต่สวยๆครับพี่น้องครับทีนี้ครับหางสวยๆยาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ออกสักทีหรือเปล่านี่ ครับดูครับนี่ก็ หางยาวแล้วครับขนก็ ทยอยเริ่มไถเต็มกันหมดแล้วพี่น้องครับนก อ่ะ โอ้ โอ้การ กวัดหางนี่ยกขึ้นนะครับ บางตัวมันเป็นนกหวงหางแพงหางนะครับเวลาเดินมันก็จะยกอย่างนี้แหละครับ อ่ะ พ่อบัตร หวงหางไหม
ไม่
ไม่เอาไม่พ่อบัตรนี่หวงหางไหม
ไม่ห่วง
<laughs> ไม่หวงหางตัวเองเนาะเออ นะครับมีฝั่งนี้อีกนะครับหลายตัว นะครับที่ขนกำลัง จะขึ้นสุดแล้วครับนี่ตัวนี้ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับหาง ข้างล่างก็ยังเพิ่งขึ้นนะครับนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้นนะ ดูคอนโอ้ นะครับนกตัวนี้ อ่ะนึกว่าเล่นชิงช้าหรือเปล่าครับนี่ <laughs> ทำไมมันหลุดไปอย่างนี้ ฮะ โอ้ยนะครับต้องเอาไป นั่นหน่อยนะครับนี่ ฮะพ่อบัตรทำไมควันเป็นแบบนี้
คอนมันหลุด
ฮะ
คอนมันหลุดเอาไว้อย่างนั้นมันเท่แล้ว
โอ้ยจะมาเท่อะไร ไหนพ่อ
อืม
เจาะสามวันแล้วนี่ยังไม่โผล่เลย
โอ้โห
<laughs> ดอกสว่านทำไมมันสั้นยัง นะ คนทำกินไปด้วยเลยพ่อ
อืม
<laughs> พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมทำ ใส่ลวดให้พ่อบัตรเรียบร้อยนะครับ ไม่มีหลุดแล้วทีนี้ นะครับ นกจากที่ไหนแล้วพ่อตัวนี้
อืม
มันเล่นชิงช้าเมื่อกี้นี่
นี่
<laughs> นกจากที่ไหนนี่
มาจากไกล
<laughs> เข้าสู่ขั้นตอน
จำไปด้วย
การวัด นะครับ
เสร็จแล้วหันก็ได้
อืม สั้นไหมพ่อบัตรถือว่าสั้นไหมพ่อ
อืม ท่านไม่เป็นไร
อืม
ร้อนหมันก็พอ
<laughs> อ่า เอาละเอา ครับมาจุด อืม เห็นไหมล่ะพ่อ
อืมพอลางๆ
<laughs> จอให้ถูกนะทีนี้ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรนะวันเมื่อกี้นี่เกือบไฟไหม้ครับเมื่อกี้นี้
อืม ที่นอน
<laughs> เออ ไอเขาเรียกอะไรไอเชื่อมใช่ไหมครับมันมันวิ่งเข้าไปในบ้านแกนะครับไปโดนเอ่อที่นอนแกนะครับ <laughs> ควันออกมาข้างนอกพวกผมก็นึกว่าใครมาจุดยากันยุงอะไรนะครับไม่ใช่นะครับ ถูกจุดนะพ่อ
อืมมาเรียนมาเรียน
<laughs> แข็งไหมพ่อแข็งไหม
อืม
หมายถึงว่าของพ่อบัตรแข็งไหม
แข็ง
<laughs> โอ้นี่แหละควันแบบนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ถ้าไม่ถ้า ถ้าทำเสร็จแล้วไปเลยเป็นไงพ่อบัตรเมื่อกี้นี่แน่นอนเลยโอ้อันตรายนะครับพี่น้องครับ อืม ไม่เราเรียกว่าควันอะไรนะควันหอมๆเนาะ
มันหอมๆเลยล่ะ
<laughs> เข้าขั้นตอน สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับก็จะ เสร็จเรียบร้อย โรงเรียนไทยหรือโรงเรียนจีนนะพ่อ ฮะ เสร็จเรียบร้อยโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนจีน
ไทย
ไทย <laughs> อ่า
ที่ไทย
อ่าโอเคแล้วแน่นไหมล่ะพ่อ
นั่นก็ประกันเอา
<laughs> ไหนไหนดูสิไหนจับดูสิ เออ ใช้ได้ใช้ได้แล้วนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผมพะเนียด พร้อมใช้งานนะครับผมไม้แก่นขามนะครับ ลองดู อ่าว่าจะ
ถ้าไม่ แล้วก็ เฟี้ยงลงมาเลยปลายไม้
ฮะ
โยนลงมาเลย
โอ้ เอาโอเคแล้วครับพี่น้องครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว พ่อวัดก็ซ่อมไปก่อนนะวัดเนาะ
อ่า
ดูครับของแก อืม นับเยิน <laughs> ดามแล้วดามอีก อ่าผมก็จะเอาไว้นะครับใส่นกฝึกนะพ่อมีปีนี้มีนกฝึกกี่ตัวพ่อ
นกฝึกมัน
อ่านกใหม่ๆเลยตอนนี้
ใหม่ๆมีประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละ
อืมนี่นะครับผมก็จะ
เล่นเกมเลยปีนี้เล่นสนุกเลย
เรียบร้อยผม นะครับ อ่า
เดี๋ยวมันจะไหว
พเนียดก็ยังโอเคอยู่เนาะพเนียดโอเคอยู่นะของพ่อบัตรเนาะเรียบร้อยครับ
โอเคโอเคมีเยอะพวกนี้เยอะเรียกได้
ครับ
มันอยู่กับนกจะเหยียบไม่เหยียบแค่นั้นเอง
ผมก็สองตัวสลับกันแหละครับพี่น้องครับ
วัวมันจะเหยียบไม่เหยียบแค่นั้นนกอ่ะ
นี่ อ่าอยู่ที่นกใช่ไหม
อยู่ที่นก
<laughs>
จะเก่งขนาดไหนก็ไม่เหยียบถ้าไม่
พอเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนนกมันไข่เหรอ
ที่อยู่ที่ไหน
นั่นไงตัวนี้
สงสัย
เนี่ยผมไปดูเมื่อกี้มันไข่แน่นี่
เหรอนกตัวเมียเหรอ
ตัวเมียแหละ
เออก็ตัวเมียก็เอาไว้
ฮะ
เอาเพาะ
ไข่ไข่ไข่ฟองหนึ่งแล้วครับพ่อ
อืม ไว้เพาะ
ฮะ
ไว้เพาะ
เอาไว้พ่อ
อีเสียงสันธานเมืองตัวนี้
อะ แล้วมันต่อหรือยังนะมันไข่
พวกตัวนี้ โอ้ย ไข่อะไรวะนกกระทาด้วยนะไข่ไก่ อะไรวะ อ่า มีใช่ไข่แล้วลูกคุณตัวใหญ่โตนะครับ
ไข่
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 เอาไหมครับไข่ไข่ไข่ลูกไข่ลูกโอ้ย
เล่นเล่นเล่นสิ
มันไม่เท่ากับตัวนกเลยเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ไข่ อ่าโอ้เลยนะ
มันมาจากไหนวะเนี่ย
เอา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 ไปทอดกิน
เอาไปทอดไปทอดไข่นกกระทา
เออโอ้
ไข่ไก่แล้วมันออกเป็นไข่ไก่เลย
เออเอา
ราคาไม่แพงราคาราคาแพงตัวนี้
ตกใจไว้ที่แรกตกใจไว้ตอนแรก
ตกใจเลย
ว่านกไข่
ไข่
ตอนแรกตกใจว่ามันเอ๊ะมันตัวผู้อยู่ใช่ไหม
ไข่ ตัวไข่มันไข่ใหญ่ยังวะ
อ่า
ตกใจว่าตัวมันไข่ใหญ่วะ
ครับ ดูความยาวนะครับก็จะอันของพวกกองก็จะยาวกว่านะครับอันนี้ น่าจะเมตร
ไอ้เม็ดเจ็บ
เมตรสิบใช่ไหมครับอ่าอันนี้ไม่ถึงเมตรนะครับพี่น้องครับ อ่า
เอ้ยนี่ถือขี้กาวเอาแล้วยังไม่ออกเลยเนาะ
อ่าโดนกาวบอกแล้วเนาะ
เราเรา
ครับ โอเค ก็จะวันนี้ออกไหมเราวันนี้พ่อ
ออกไม่รู้จะออกตอนไหน
นะ อากาศเมื่อกี้ครึมๆเนาะ
อากาศ ครึ้ม
วันนี้เพิ่งเพิ่งจะมีแดดนะพี่น้องเพิ่งจะแดดออกนี่
อากาศ ยังไม่แดด ถ้าแดดออกก็นี่
อ่ะ ฮะ
จืดเลยแมงกอกก็จะออก
โอ้เป็นไงแมงกอกได้กินหรือยัง
ได้แล้ว
โอ
เท้ละสิบตัว
ย เสียละสิบตัว
อืม
อ่า พอเอามาทอดให้เปลืองน้ำมันหมู
ทอดแมงหมู
<laughs> เอา
เฝ้าทุกวันทุกคืน
โอเคเอาเป็นอะไรดีค่าจ้างเอาเป็น
ค่าจ้าง
อ่ากาแฟหนึ่งซองเนาะ
ค่าจ้างประมาณสัก ห้องหนึ่งพอดีสองชั่วโมง
เอ้ยเอาแค่นี้แหละเอากาแฟซองหนึ่ง
อืมสอง
นะครับผมนะผม
สองชั่วโมงสองชั่วโมง
มีติดมาในรถอยู่กาแฟนะ
สองสองชั่วโมงพอดีเลย
อ๋อนี่ให้เอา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 
ชั่วคราว ชั่วคราว
ให้เลยเนี่ยนี่
ครับครับขอบคุณครับ
โอ้ยเอาขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม
อ้าว เป็นน้อยเนาะ
อ่าเอาไปใช้นะครับเพราะว่าอันเก่าของพ่อบาทแกก็ เป็นไงพ่อ
มัน
ฮะ
ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามัน ได้สักอันนั่นแหละ
<laughs> มันใช้ได้อยู่เลยครับแต่ว่าดูครับพี่น้องครับ
มันหัก มันไปโดน
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
อ่ามันโดนนั่น
อ่าดูนี่
มันมันเปาะไม้อันนี้มันปล่อยแล้วถ้ามันถูกน้ำหน่อยหน่อย
นะครับ ดูครับผม โอ้โหดามแล้วดามอีก นะ หัก เนาะ คงพักแล้วเนาะทีนี้เนาะอันนี้เนาะ
ไปบางทีไม่มีก็ต้องเอาไปด้วย
เอาไปเหมือนเดิม
อ่า
เอาบางทีเอาไปทีละห้าตัวหกตัว
ถ้าตัวเดี๋ยวเอาใส่ซาเล้งแล้วเอาพ่วงพ่วงใส่แล้ว
<laughs> เอา
ต่อไปจะไม่พ่วงแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นอ่า เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซีเป็นตัง
กลับเลยเลย
เอฟ ซี มาให้ให้มานะวันนะ
อื
อ๋อขอบคุณอีกครั้งหนึ่งหน่อยขอบคุณ
ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่
ที่อ่าอะไรล่ะที่รัก
อ่า
อ่า
ยังรักยัง
ยังรักยังคิดถึงอยู่
อ่ายังรักพ่อบัตรคนเดิมอยู่
ครับครับก็อยู่เหมือนเดิมแหละนอกจากจะตายจากกันไป
ครับ อ่า อ่าก็ไปเรื่อยๆนะครับอ๋อ
จะเล่นไปเรื่อย อืม
ครับฮะ
เล่นจนกว่า
ฮะ อะไรนะ
จะสืบพันธุ์ให้หลานต่อไป
<laughs> สืบพันธุ์ใช่ไหม โอ้
จะหัดหลานต่อไป
เอาละพี่น้องครับวันนี้ภารกิจเราก็สำเร็จอันนี้ถือว่าเป็น
โอ้วันนี้ก็จะลองแล้ววันนี้เอาไปลองเลยวันนี้
น้ำจิตน้ำใจนะครับ
วันนี้ลองเลยวันนี้
ฮะ
วันนี้จะไปลองเลย
เนาะ เก๋ไหมชอบไหมล่ะ
อืมอืมอืมใช้ได้แล้วชอบชอบชอบหมันแน่วันนี้
ฮะ หรือว่าชอบอันนี้
แล้วก็ชอบ ชอบทุกตัว
<laughs> เออ อือหือ ใสกิ๊กเลยทีนี้ครับผมเพิ่มสง่าราศีขึ้นมาเลย
นกก็จะหมานบ้างวันนี้
นะครับ อ่า โอ้โหเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ
อืม
อ่าเอาแล้วพี่น้องครับก็ประมาณนี้
ถ้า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 ความนี้มันจะดีกว่าอย่างนั้นสปริงอ่ะ
อืม
อย่างนี้มันจะแข็งกว่า
ครับ ครับ
ตัวนั้นสปริงว่ามันจะไม่แข็งอะไร
อืม
อันนี้มันจะตัดติดตัวมันไม่แข็งไงทำอย่างเงี้ย
อืมครับ
คือควันไป
เนาะ ก็อยู่ที่สูตรแล้วอยู่ที่ช่างเนาะพ่อ นะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมยังไงก็
ขอบคุณครับขอบคุณครับจาก
พวกเราก็จะ
เอฟ ซี จากพี่น้องที่ไหนขอบคุณนะครับ
อ่าก็จะพยายามทำคลิปออกมาดีๆเหมือนเดิมเนาะผ่านเนาะเราปีนี้ฤดูกาลนี้
ครับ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  รายการนี้ทำให้ดีที่สุดครับ
นะครับ อ่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ออกมาหาพ่อบัตรบ่อยเพราะว่าช่วงนี้มันต่อยาก
อืม วันนี้ก็บางทีก็มันก็ไม่ว่างบางทีก็ไปทำงาน
ครับช่วงนี้งานเยอะเนาะพ่อเนาะช่วงนี้
อืมบางทีก็หลอยงาน
อ่า เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แถวนี้มันเขาเรียกว่าลงรถรถไถ
อืม เขาลงไถนาไถอะไร
เขาไถไถไร่
ไร่
นะครับไถไร่ไร่อ้อยไร่มันช่วงนี้มีพังมีอะไรก็
บางทีก็ บางทีก็ไปต่อนกอยู่ไกลก็จะวิ่งกลับมาทำรถให้เขา
อ่า จริงๆเราเราเรานัดกันหลายวันอยู่นะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าพอนัดปุ๊บกำลังจะออกไปต่อแล้วเป็นไง
ก็เจอแล้ว
งานเข้า
งานเข้ามาก็ต้องรอเอางานกัน
ครับงานเข้าก็เป็นธรรมดา นะครับอ่ะก็ไปประมาณนี้แหละครับก็ต้อง
งานใดก็มี
ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเรื่อยๆนะครับผมก็เช่นเคยกับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่นะครับไปก่อนครับพ่อผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ